สวัสดีค่ะเมย์ T.M.TOOLING ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพามาดูเม็ดมีดนะคะ ที่เป็นเม็ดทั้งกลึงเกลียว ไอ เอส โอ แล้วก็เม็ดคางหมูค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะว่ามันมีความแตกต่างหน้าตาต่างกันยังไงเอ่ย มาดูเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากเม็ดสิบหกนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ถ้าเป็นเกลียวเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆเลย จะเป็นเม็ดคางหมูค่ะ เดี๋ยวเมย์เอามาเทียบให้ดูข้างๆกันนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเม็ดกลึงเกลียวคางหมูหรือ ที อาร์ หรือเทียบกับเม็ดนี่ค่ะ กลึงเกลียวปกติ ไอ เอส โอ ค่ะ ตรงปลายนะคะจะมีความแตกต่างตรงที่ปลายแหลมกับปลายเหลี่ยมค่ะ เห็นชัดไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูเม็ดใหญ่กว่านี้ มันจะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ อ่านี่ค่ะ ซึ่งค่ะ อันนี้เป็นเม็ดกลึงเกลียวคางหมู แล้วก็เม็ดกลึงเกลียวปกตินะคะ ลูกค้า ความแตกต่างเนี่ยค่ะ ตรงปลาย เห็นไหมคะว่ามันเป็นปลายเหลี่ยมๆ ต้องดูอย่างนี้เนาะถึงจะชัด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะปลาย ปลายมันเหลี่ยมกับปลายมันแหลมๆค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นเหลี่ยมๆ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นแหลมๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะใช้พิษตั้งแต่ สามจุดห้า จนถึงประมาณ หก มิลค่ะ มาดูเนี่ยค่ะ เม็ดบิ๊กใหญ่สุดเลยค่ะ เลื่อนมาเลย เลื่อนมา นี่เลย เม็ดยี่สิบเจ็ด ซึ่งเม็ดยี่สิบเจ็ดนะคะ เรามีทั้งเม็ดคางหมู แล้วก็เม็ดกึ่งเกลียวนะคะเนี่ย อันนี้เม็ดยี่สิบเจ็ดจะเห็นชัดมากเลยที่ว่าเป็นเกลียวแบบเหลี่ยมๆนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเหลี่ยมๆ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นแหลมๆ ฝั่งนี้แหลม ฝั่งนี้เหลี่ยมนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งใครที่พิษใหญ่กว่า หก มิลต้องมาทางนี้เลยค่ะ ต้องเม็ดยี่สิบเจ็ดเท่านั้นเลยค่ะลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้ากำลังทำงานกลึงเกลียวคางหมูหรือกลึงเกลียวปกติอยู่ไม่ว่าจะนอกหรือในสามารถทักเข้ามาสอบถามที่ร้านเราได้เลยนะคะ เพราะเรามีครบทุกอย่างเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝาก T.M.TOOLING ครบจบเรื่องไม่กลึง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย